สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่นัทก็จะเข้าป่าเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้แม่นัทจะมาหาหน่อไม้ค่ะ นี่เราก็เข้าป่าใกล้ๆบ้านเรานี่นะคะ หลังราชภัฏนี่เองค่ะ วันนี้ก็มากับสามีนะคะ ลุยกันเลยนะคะ รอติดตามชมนะคะว่าวันนี้แม่นัทจะได้เท่าไหร่ นี่เราก็มาเจอหน่อไม้แล้วนะคะทุกคน หน่อไม้ตอนนี้คือโผล่ออกมาหมดแล้วนะคะ ไม่ค่อยจะมีใต้ดินแล้วนะคะ นี่หน่อไม้สดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดต่อเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีค่ะ แม่นัทก็จะโยนรวมไว้กันก่อนนะคะ นี่มองไปรอบๆ โอ้ เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ เยอะแยะเลยนะคะช่วงนี้ หันมาตรงนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆ เยอะเลยค่ะ นี่อันนี้ก็ยาวมากแล้วนะคะ แต่แม่นัทก็จะเอาไปนะคะ วันนี้เราจะไปทำส้มไว้นะคะ เก็บเยอะๆเลยค่ะ นี่สามีแม่นัทก็กำลังเอาเลยค่ะ นี่แม่นัทก็มาหักเอาบ้างนะคะ ตอนนี้แม่นัทก็ตั้งกล้องไว้นะคะ เพื่อนๆ อาจจะ <laughs> โฟกัสไม่ถูกเท่าไหร่ นี่จากนั้นแม่นัทก็มาดูสามีนะคะ สามีกำลัง กำลังขุดหน่อไม้ใต้ดินเลยค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ หน่อไม้ใต้ดินนี่ก็จะเอายากมากกว่าหน่อที่โผล่ออกมานะคะ มันต้องขุดลงไปใต้ดินค่ะ นี่นะคะ
<laughs>
ด้ามก็หักเลยนะคะ
หางมันไม่เล็ก หางไม่ใหญ่เนาะ
ไม่ค่อยมาตรฐานเท่าไหร่ค่ะ พอดีรีบทำ นี่เราก็ได้หน่อไม้ขาวๆเลยนะคะ ถ้าหน่อไม้ใต้ดินนี่คืออร่อยมากเลยนะคะ จากนั้นหลังจากที่เราได้หน่อไม้พอควรแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งตัดกันนะคะ ปอกเปลือกกันนะคะ ตอนนี้สามีแม่นัทก็จุดยากันยุงให้ค่ะ
แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะ
แม่นัทก็จะเริ่มทำการตัดแล้วนะคะ เราจะได้เอากลับบ้านไม่หนักเกินไปค่ะ เพราะว่ายังไงเรากลับบ้านเราก็ต้องปอกเปลือกอยู่ดีละค่ะ นี่นะคะ ดูผลงานกันค่ะ ได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ มาแป๊บเดียวเองนะคะนี่ สามีเห็นแม่นัทนั่งยองๆ นะคะ ก็จะไปหาที่นั่งมาให้นั่งนะคะ หาเปลือกไม้แถวนั้นล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็ไปหาที่รองตัดต่อค่ะ แม่นัทระหว่างที่รอแม่นัทก็ปอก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 รอนะคะ นี่สามีก็ไปเอาไม้มาเพื่อให้แม่นัทลองปอกหน่อไม้ง่ายๆ นะคะ แม่นัทก็จะปอกรอ สามีก็จะไปหาต่อนะคะ
เดี๋ยวล้างที่น้ำห้อยไปก็ได้นะ อ๋อ ไม่ได้ ได้อยู่พ่อ สบายมากเลย
อะไรกูหนัง
ไม่เป็นไร
นี่นะคะ สามีก็ไปหามาเพิ่มนะคะ ระหว่างที่แม่นัทตัด
นี่ก็
น่าจะเอาถุงมาอีกอันหนึ่งเนาะ
ทำไมอะ
ยุงก็เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ
ต้องหาไม่เอา คุณมีคนไทยเอา มีให้คุณ
จริง
เออ ป่าไม้ไอ้ของไปแห่งว่าผมกินนั่น
แล้วแม่นัทก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ สามีก็เป็นคนยกกระสอบกลับบ้านค่ะ ส่วนแม่นัทก็เดินตัวปลิวกลับบ้านเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่รับชมคลิปแม่นัทนะคะ